เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วเอาเดินถอยหลังเอ้าเดี๋ยวถอยหลังเข้าตู้ไปเลยเอาเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเขารู้จักเจน่าเขากลัวเรานะคะวิ่งหนีเข้าบ้านไปเลย
Best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess, what's happening next, yeah.
He got the venom, a tangible weapon, no coming.
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับเจนน่านั่นเองนะคะ <laughs> นี่ค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้แต่งตัวเป็นเจนน่านะทำไมถึงแต่งเป็นเจนน่าโอเคเดี๋ยวเราไปบอกภารกิจกันดีกว่านะคะเจนน่ามาแล้วจ้า <laughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเมือง Brookhaven นะคะมาดูภารกิจของเรากันมีน้องแฟนคลับมาคอมเมนต์นะเขาบอกว่าอยากให้พี่นิวเนี่ยแต่งตัวเป็นเจนน่าแล้วไปป่วนแบบ Brookhaven แล้วไปกดกริ่งบ้านเพื่อนพอเข้าบ้านเพื่อนไปก็ให้ทำการเอามีดออกมาขอมาหลายคลิปแล้วนะครับทำให้หน่อยนะและตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวเป็นเจน่าเต็มยศเลยนะคะเหมือนทุกอย่างนะเหมือนแม้กระทั่งท่าการเดินนะคะนี่ท่าทางแอนิเมชันเจน่าก็เดินแบบนี้จะบอกว่าพี่นิวอะทำคลิปเจน่ามาหลายคลิปแล้วแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปที่พาเจน่าเนี่ยมาบุกเมือง Brookhaven แล้วก็มาป่วนเมือง Brookhaven เลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องไปที่บ้านเพื่อนนะคะเนี่ยมาเลยค่ะทำไมบ้านเพื่อนหลังนี้มันดูมืดจังเลยอะไม่เปิดไฟเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยม้าโอ้ my god เดี๋ยว <laughs> ทำไมม้าหมุนแบบนั้นน่ะอุ้ยอันนี้ม้าหมุนของแท้ว้าวทุกคนมัน Amazing มากเลยอะเกิดมาเพิ่งเคยเห็นบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านขายไอติมขายเบเกอรี่นะเราก็แบบว่าเข้าไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้ล็อกมันก็ว่าเพื่อนเรากำลังทำการแจกเงินอยู่นะคะโอ้สงสัยว่าเพื่อนรวยนะเนี่ยนิสัยรวยดูสิคะแจกเงินไม่หยุดเลยนะโอ้แจกไม่หยุดเลยทีเดียวเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้กลัวเจน่านะคะหรือว่าเขาไม่รู้จักเจน่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรานะคะลองเอามีดออกมาดีกว่านะตามที่น้องแฟนคลับบอกนะคะดูซิว่าเราจะโดนแบนหรือเปล่านะคะแต่รู้สึกว่ามันไม่มีมีดนะมันจะมีเป็นขวานแทนนะทุกคนนะอ่ะโอเคแล้วเราก็เอาขวานออกมานะแบบนี้นะเอาออกมาแล้วนะคะ <laughs> ฉันคือฆาตกรเจนน่ามาเด้มาเด้นั่นไงเอาปืนออกมา <laughs> เอาปืนออกมาแล้วหนึ่งเอาปืนออกมาแล้วหนึ่งอ่ะเก็บขวานก่อนรู้สึกว่าเพื่อนเราเปลี่ยนชุดเป็นตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้นะเปลี่ยนชุดตำรวจทั้งคู่เลยนะคะโห จะมาจับเจน่าเหรอตอนนี้นะเอาปืนออกมาขู่แล้วหนึ่งนะคะ <laughs> มาบ้านหลังนี้นะคะมาจ้า เป็นบ้านของผู้ชายที่ชื่อว่าเบคอนนะคะเขาล็อกบ้านนะแล้วก็กดกิ่งสิจ้าแอบเห็นแหละว่าเพื่อนเราวิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะมาแล้ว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 อ่ะดูสิคะว่าเขาจะให้เจน่าเข้าบ้านหรือเปล่านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปไหนล่ะเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจเรานะคะนู่นค่ะไปนอนแช่อ่างน้ำแล้วนะหรือว่าเขารู้จักเจน่าเขาเลยไม่ให้เจน่าเข้าบ้านมาบ้านหลังนี้กันนะทุกคนมากดกิ่งเลยติ๊งตองสวัสดีค่ะเพื่อนเรากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะนั่นสงสัยว่ากำลังปลูกผักอยู่นะคะสวัสดีจ้า อ้าวอุ้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงใครมาเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยว <laughs> นี่เธอเป็นเพื่อนเขาเหรอนี่ไงมีคนทักแล้วว่าเป็นเจน่าด้วยนะคะเห็นไหมแสดงว่าเราเหมือนจริงๆนะคะแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่า yeah ฉันเป็นเจน่านะคะไปด้วยได้ไหมขอไปด้วยดินั่งข้างหลังก็ได้ไปเลยนะคะนี่เห็นไหมเพื่อนก็ทักทายแล้วว่าเราเป็นเจน่านะคะแล้วเขาก็พิมพ์ภาษาอะไรมาก็ไม่รู้นะตูวาโนะ <laughs> ภาษาอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นภาษาอินโดอีกแล้วเนี่ยมาดูบ้านหลังนี้กันมาล็อกหรือเปล่าล็อกเหมือนเดิมนะอุ้ยแต่ก็มีคนอยู่ในบ้านนะคะสวัสดีจ้า อุ้ยลืมเก็บขวานเก็บขวานก่อนแล้วกันนะเราก็กดติ๊งต่องนะคะกดไปแล้วนะคะมาดูกันนะเหมือนกับว่าเขายืนจ้องหน้าเรานะคะ นี่ยืนจ้องหน้าเจนน่าไม่หยุดเลยอะรู้จักใช่ปะรู้จักเจนน่าใช่ไหมสวัสดีเพื่อนสวัสดีอันนี้เพื่อนก็มายืนจ้องหน้าเจนน่าอีกแล้วนะคะ <laughs> รู้จักป่ะว่าแล้วเขาก็พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยฮาเกะเกะกะอะไรเนี่ยฮาเกะกะ <laughs> ภาษาอะไรเนี่ยฮาเกะกะ เอ้ยบ้าบออ่ะมันอ่านดูไม่เป็นภาษาอังกฤษเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนเปิดแล้วเอ้ยอยากเข้ามาแล้วสวัสดีเพื่อนเราลองเดินขึ้นไปด้านบนดูนะคะดูซิว่าเขาจะเดินตามไหมเขาก็ไม่เดินตามนะคะเขาก็อยู่ด้านล่างแบบนั้นนะคะแล้วเจนน่าทำท่าอะไรเนี่ยไปนะคะไปค่ะไปค่ะเจนน่าจะมาขโมยเงินหรือเปล่าคะหลังจากเราเข้ามาในบ้านเพื่อนได้แล้วนะคะเราก็เอาขวานออกมาเลยนะคะแสดงอิทธิฤทธิ์เลย <laughs> ดูดิว่าเขาจะแบนเราไหมเอาสิแน่จริงก็แบนเราดิแน่จริงก็แบนเราดิ แน่จริงก็แบนเราดิเธอไม่กล้าแบนเราใช่ไหมล่ะอ้าวเขาไม่แบนเราด้วยนะกลับเป็นว่าเขาทักทายเราด้วยนะคะอ่ะเก็บขวานเก็บขวานก่อนอ่ะแล้วคนนี้ก็ทักทายอ่ะต่างคนต่างทักทายทักทายกันเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอันว่าบ้านหลังนี้นะคะต่อให้เอาขวานออกมายังไงเขาก็คงไม่แบนเรานะคะ <laughs> เพราะว่าเป็นเจ้าของบ้านผู้ใจดีอ่ะเราไปบ้านหลังอื่นกันดีกว่ามาดูบ้านหลังนี้นะคะมาโอ้มีมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านด้วยมาส่องซิเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านนะคะนอนหลับอยู่ในบ้านนะคะนั่นอุ้ยเป็นคู่ชายหญิงด้วยอะสมมุตินะคะเราลองแบบว่าไปกดกิ่งดูนะ บ้านล็อกปะบ้านล็อกด้วยนะคะ อ่ะกดกิ่งดูนะติ๊งต่องจ้าตื่นกันไหมไปดูซิตื่นกันไหมเดี๋ยวนะอุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าผู้หญิงเอาตื่นกันแล้วตื่นกันแล้วมา เขาตื่นกันแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหตื่นแล้วด้วยรู้จักฉันไหมจ้าฉันคือเจนน่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอเข้าไปได้ไหมจ้าแต่ดูหน้าตาผู้ชายนะคะหน้าตาผู้ชายนี่คือไม่อยากให้เราเข้าบ้านเลยนะคะเดี๋ยวนะโอ้เป็นคนรัสเซียเหรอเนี่ยภาษารัสเซียจะชัดเลยนะคะนั่นคราวนี้เจนน่าก็บอกว่าขอเข้าไปในบ้านได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ คือว่า no no <laughs> เจนน่าหน้าแตกเลย <laughs> เขากำลังอาจจะสวีทกันอยู่ก็ได้นะคะโอเคเจนน่าเก็บหน้าด่วนเก็บหน้าด่วนนะตอนนี้หน้าแตกเป็นเสี่ยงแล้วมาที่บ้านหลังนี้กันฟ้าบอ๋อเจ้าของบ้านกำลังปิดลงรถพอดีเลยนะบ้านไม่ได้ล็อกด้วยเดินเข้าไปเลยนะคะฟ้าบแบบนี้ดูซิว่าเขาจะแบนเราไหมคะนี่ค่ะเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านมาแล้วเจ้าของบ้านมาแล้วยืนมองยืนมอง อุ้ยเรียบร้อยนะคะทุกคนเรียบร้อยนะคะ โอเคท่าสวยโดนแบนท่าสวยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเหมือนกับว่าคนนี้เขาหยุดทักทายเราเองนะคะเดี๋ยวนะเพื่อนเราบอกว่าอะไรอะกระโดดทำไมเนี่ย come to my shop อ๋อ ก็ยินดีต้อนรับสู่ฮะ come to my shop shop อะไรอะแล้วคราวนี้เจน่าก็งงเลยนะคะว่า shop อะไรร้านค้าไหนอะเธอมีร้านค้าเหรอหรือว่านั่นคือร้านของเธออ๋อเบเกอรี่นะคะเขาบอกว่าเบเกอรี่โอเคอ่ะไปจ้าเหมือนกับว่าเขาเชิญชวนเราเข้าไปกินนะคะโอเคเราก็เข้ามาเลยนะคะเขาบอกว่าที่นี่แหละร้านของฉันโอเค แล้วคราวนี้เจน่าก็บอกว่าเอาช็อกโกแลตนะคะเอาช็อกโกแลตเธอไปตักช็อกโกแลตให้ฉันหน่อยสิช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เดี๋ยว <laughs> ไหนบอกเป็นร้านของเธอไงเราบอกว่าเราจะกินช็อกโกแลตทำไมเธอไม่ไปตักให้เราล่ะเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีช็อกโกแลตอ้าว อ้าวเออจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวมันเป็นร้านขนมไอ้เราก็นึกว่าร้านไอติม <laughs> เออถูกของเพื่อนแล้วแหละแล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นว่าขอคุกกี้แล้วกันนะคะเออนะเมื่อกี้เจน่าดูผิดนะเจน่านึกว่าร้านไอติมนะแล้วคราวนี้เพื่อนเราก็บอกว่าโอเคชวนเลยเดี๋ยวฉันเอาคุกกี้ให้เธอนะอันนี้ไงเพื่อนเราให้คุกกี้มาแล้วนะคะนี่กดเลยอร่อยจังเลยงำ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  นี่เสียงกินคุกกี้เหรอ โอเคคุกกี้เธออร่อยมากเลยอะเราต้องทำตามภารกิจนะคะเราก็ลองเอาขวานออกมาแบบนี้ชึง <laughs> เพื่อนเราบอกว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธออะเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวนะ เก็บขวานแทบไม่ทันเลยอะคือแบบถ้าพูดแบบนี้แล้วก็โอเคโอเคเป็นเพื่อนกันก็ได้นะสงสัยว่าคนนี้ไม่รู้จักเจน่านะเนี่ยแล้วเพื่อนเราก็พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้นะเป็นตัวช้าหมดเลยอ๋อ what is your name อ๋อ what is your name นะคะถามชื่อนะ เขาบอกว่าใน Roblox ชื่ออะไรแต่พี่นิวตอบว่าเจน่าไปแล้วนะคะ เพื่อนจะหาเจอไหมเนี่ยเพราะว่าชื่อในเกม Roblox พี่นิวไม่ได้ชื่อนี้อ่ะแสดงว่าเพื่อนเราคนนี้ไม่รู้จักเจน่านะคะเนี่ยมาบ้านหลังนี้กันนะคะมาจ้า ขึ้นไปเลยเจน่าวิ่งไปเลยสวัสดีจ้ะเพื่อนอุ้ยบ้านหลังนี้มีอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวสูงจังอะไรเดี๋ยว สบายเอ้าเรียบร้อยโอ้โหเจ้าของบ้านตัวสูงมากเดี๋ยว เดี๋ยวอีกคนนึงก็โดนนะคะกิ้งลงมาเหมือนกันโอเคจ้ะรู้เรื่องนะมาบ้านหลังนี้กันนะจ๊ะ อุ้ยเก็บขวานก่อนเก็บขวานก่อนมาค่ะอุ้ยเดี๋ยวนะบ้านหลังนี้เราเคยมายังอ่ะน่าจะยังนะลองกดกิ่งดูนะคะตอนนี้ไปหลายบ้านงงจัดเจ้าของบ้านยืนอยู่ข้างในบ้านนะคะกดอีกรอบหนึ่งเฮ้ยมาแล้วมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้วเอาเดินถอยหลังเอ้าเดี๋ยวถอยหลังเข้าตู้ไปเลยเอาเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวกลัวเหรอกลัวเราเหรออ้าวหายไปเลยทุกคนเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเขารู้จักเจน่าเขากลัวเรานะคะวิ่งหนีเข้าบ้านไปเลย <laughs> อุ๊ยเราเจอคนไทยด้วยอ่ะเนี่ยนี่ชื่อว่าไม่รู้ <laughs> คนอะไรชื่อไม่รู้มีการบอกว่าห้ามเข้าบ้านฉันนะเนี่ยห้ามเข้าบ้าน มีการบอกว่าห้ามเข้าบ้านฉันนะด้วยอ่ะแล้วคนนี้นะคะพี่นิวก็ถามกลับไปว่าทำไมล่ะทำไมเธอถึงไม่ให้เราเข้าบ้านเขาบอกว่าอยากอยู่คนเดียวโอ้ my god <laughs> เรื่องมันน่าเศร้านะคะเขาไม่อยากอยู่กับเราเพราะว่าเขาอยากอยู่คนเดียวก็แล้วค่ะวันนี้นะพี่นิวได้มาแต่งตัวเป็นเจนน่านะดาราดังนะคะในเกม Roblox นั่นเองนะคะหลังจากที่น้องแฟนคลับนะคะมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะคะว่าให้แต่งตัวเป็นเจนน่าแล้วก็เข้าไปป่วนคนในเมือง Brookhaven นะคะก็ปรากฏว่าได้แต่ความฮากลับมานะคะโอ้เล่นไปก็ขำไปนะทุกคนนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้ามาดูกันว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นภารกิจอะไรนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บมีคนมาทักเราว่าเจนน่านะคะนี่มีคนมาทักเราว่าเจนน่าแล้วเขาก็บอกว่าวู้วู้แบบดีใจได้เจอเจนน่านะคะสวัสดีจ้าฉันเจนน่าเองจ้าไม่ต้องตกใจไปนะจ๊ะบอกแล้วว่าเจนน่าเป็นดาราดัง
And pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and